โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Quillen offlane No หนึ่งประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือลุงศิลานครนั่นเองนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษหน่อยเนาะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยขอมากันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ขอมาก็จัดไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูเกมที่พลิกเพราะลุงศิลาคนเดียวเลยนะลุงศิลาเนี่ยเล่นจนพลิกเกมมาชนะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าลุงเขาจะแก้เกมยังไงเนาะ ลุงศิลาเนี่ยเล่น Quillen ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ เกม อัตราชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่หายไปหนึ่งเดือนเนี่ย แกบวกขึ้นมาอีก ห้าร้อย กว่าเกมเลยนะ เล่นแรงปัจจุบันไป สี่ร้อยยี่สิบสาม เกม อัตราชนะ ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มากันในสี่เม็ดส้มเลยนะ ก็มีเวเลส เฟอร์เรน Quillen แล้วก็ทอนเนาะ ทอนก็เป็นผมเองนะ ตอนนี้ผมเล่นเป็นทอนป่านะครับ ไม่มีใครป่าผมก็เออหยิบทอนมาป่าเลยนะ แต่ดันไปเจอ first สุดท้ายนะครับ เป็น เออไม่ใช่ first pick สุดท้ายนะครับ เป็นบัตเตอร์ฟลายนะ ก็คือเกมนี้เราจะเละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลุงศิลาเดินเกมกันเนาะ ส่วนเรื่อง rune item เนี่ยผมก็จะ รอดูในคลิปเลยนะครับผม rune ผมก็จะขึ้นไว้ให้นะ item เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูนะ เพราะว่าระบบ replay เนี่ยมันมี item ให้ดูตรงนี้นะครับ เล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยลุงศิลาเนี่ยเอาเป็น skill Execute มาเนาะ หลักๆที่ผมเห็นลุงแกเล่นนะครับ ก็มีหัวร้อนนะครับ spell หัวร้อน Execute แล้วก็ Flicker นะครับ สาม spell เนี่ยเขาจะหยิบมาเล่นส่วนใหญ่เนาะ เกมนี้เอาเป็น Execute มานะครับ แล้วดู เจอชนเลนกับยีน่าด้วยนะครับ เกมนี้ เราจะไปดูกันนะครับว่าเขาจะมี วิธีการชนเลนยังไงนะครับผม จากที่เห็นนะครับเขา first blood ทุกเกมเลยนะที่ออกคลิปผมอะ เกมนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะ first blood ยีน่าหรือเปล่านะครับ อันนี้เวเลสช่วยผมฟาร์มนะ ผมก็เลยฟาร์มจบไวนะ อ่าตันไปยีน่าไม่รอดอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม first blood นะ เกมนี้ก็ first blood อีกเช่นเคยนะครับ ก็ส่งเฟอร์เรนติโนไปเจอกับลาวิวนะครับ โอ้โห แล้วช็อตนี้คือบัตไหลนะ ผมก็ตายนะ แต่คู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วคือแบบ แกนี่สุดยอดมากเลยนะครับ ชนเลน offlane ได้แทบจะทุกตัวเลยนะ แล้วคือบัตเตอร์ฟลายเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้ามันสาม stack เนี่ย ผมอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รอดนะครับ มันกระโดดได้สองทีเนาะ ผมสไลด์รอบเดียวก็ไม่มีโอกาสหนีนะครับ เพราะเป็นทอนป่าด้วยเนาะ อันนี้เอ่อลุงศิลาเขาก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีมาชิ้นแรกเลยนะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่อัพ skill หนึ่งนำเนาะ ระบบ replay เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันได้เห็นการเดินเกมของ อีกฝ่ายด้วยแล้วก็ของเราด้วยนะครับว่าเอ่อเราผิดพลาดตรงไหน เราเดินเกมพลาดตรงไหน เราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ ก็เป็นข้อดีของระบบ replay เลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นไอเทมของ เรียกว่าชิ้นย่อยของโอมิอาร์มนะครับ ชิ้นเนี้ย ก็คือตอนเราโจมตีเนี่ย เราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วยีน่า ไม่รอดนะช็อตนี้ผมได้ kill ยังไงครับ เรียบร้อยครับผมลุงศิลาเก็บไปนะ kill แรก อันนี้คือไอเทมชิ้นเนี้ย ลุงศิลาเขาจะออกทุกเกมเลยนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นนะ ในที่เอามาเล่น offlane เนี่ย ชิ้นเนี้ยเขาจะออกเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ ต่อจากรองเท้ากันซีซีนะ เขาก็ กลับไปเอา creep ต่อนะครับ ไม่มีอะไรมั้ง เพราะว่า Quillen เนี่ยมันเป็นตัว late game นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะต้องรอของเล่นหน่อยนะ นี่เขาก็มาตัด creep เลยนะครับ ก็คือทอนในตำแหน่งป่าเนี่ยกว่าจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถ้าโดนกดเละอย่างเงี้ยคือมันเล่นยากมากเลยนะ เกมเนี้ยผมโดนยับมากเลยนะครับ อ่าต่อไปก็ขึ้นเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กนะครับผม ชิ้นนี้นะแปดร้อยสามสิบบาทมั้งเออน่าจะประมาณนั้นนะครับ ยังไงครับผมช็อตนี้ผมก็ได้ kill ไปนะ เราบัตเตอร์ไฟคนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยนะครับ เป็นบัตเตอร์ไฟระดับประเทศเนาะ โอ้โห ดูดิ ขาป้อมไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เงินห่างกัน สองพัน แล้วนะครับ ดูจากข้างบนนะ สกอร์เริ่มห่างไปเรื่อยๆนะครับ ดูดิ ทีมเขาแบบเล่นดีเหมือนกันนะ เราจะไปเอาบัตนะครับผม เรียบร้อยครับ บัตยังไม่ทันได้เลือดเลยนะ มี Execute นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย บัตอาจจะสวนได้นะครับ เพราะว่าบัตค่อนข้างจะมั่นใจเนาะ สาม stack เมื่อกี้ เป็นผมผมกลับบ้านแล้ว ผมไม่กล้าอยู่ต่อนะ ต่อไปลุงศิลาน่าจะขึ้นเป็นดาบขีสีเหลืองนะครับ ดูจากไอเทมนะ แล้วยังไงช็อตนี้โตโร่ โตโร่ตายนะ โอ้โห ไลออนกดแข่งด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ลุงศิลาได้ดาบคีแล้วนะครับผม ยังไงครับ ลาวิล หนึ่งคิวครับผม ไม่ได้นะ ลุงศิลานี่แบบ เออ ชอบเล่น skin ต้นแบบมากเลยนะครับ ผมเคยถามนะ แกบอกว่า skin เนี้ยต้นแบบเนี่ยมันเท่กว่าทุก skin เลยนะครับ เออ ผมก็งงนะ แต่ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ แบบร่างต้นแบบเนี่ยมัน original ดีเนาะ โอ้โห เราดูบัสดิ เนี่ยคือมันเอาลงยากมากเลยนะครับ ขนาดสองลุมแทบจะไม่ตายนะ เวเลสเราตายอีก ต่อไปลุงศิลาน่าจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ ดูจากไอเทมที่ออกมาเนาะ สองชิ้นสุดท้าย ก็คือเทคนิคของลุงเนี่ยก็จะออกชิ้นย่อยมาก่อนนะครับ เนี่ยได้โอมิอาร์มแล้วนะตอนนี้ อีกฝั่งเนี่ยถ้าไม่รวม carry เนี่ยก็ไม่มีตัวบางๆเลยนะครับ ก็ไปแท็ก creep เนาะ ลุงศิลาเขาจะไม่ค่อยปล่อย creep นะครับ แกหาเงินค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะ แล้วเฟอร์เรนเข้าไปลำนะครับ เก็บไปหนึ่ง kill นะครับ เฟอร์เรนติโน ลาวิลยังไง เข้าหลัง เรียบร้อยครับ ยังไง ลอริออน โอ้โห ไม่รอดนะเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ลุงศิลาก็ได้เป็นมูรามาสะนะครับ เรียบร้อยหนึ่งคิว โอ้โห แล้วแบบ <laughs> ยีน่านี่แบบสโลว์นะ ไล่ไม่ทันนะครับ อ่า นี้ก็เป็นมุรามาสะนะครับ สามชิ้นแรกมีโอมิอา มุรามาสะ แล้วก็ดาบคีเนาะ เดี๋ยวดูชิ้นที่สี่นะครับ ว่าเขาจะออกเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ย ไอเทมจะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเจอแบบ ตัวบางๆเนี่ย ลุงศิลาเขาก็จะเปลี่ยนจาก เอ่อ มุรามาสะเนี่ยเป็นโบเคนนะครับ นี่ผมก็ตันให้นะ ยังไงลาวิวก็ตายนะครับ เรียบร้อย สถานการณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ ตอนนี้คือเงินอีกฝั่งเนี่ย จะสี่หมื่นแล้วนะครับ ฝั่งผมแค่สามหมื่นห้าเอง เอาละลุงศิลาจะเข้านะครับ โห แล้วอย่างงี้แบบไม่ตายด้วยไง รอดไหม มีอันตีแล้ว โอ้โห อันนี้ต้องมอบนะ ไปเจอกับยีน่าด้วยนะครับ โห แล้วดูบัสดิ กระโดดเป็นจิงโจ้นะ ช็อตเมื่อกี้ ไม่ไหวนะครับ สวยครับ บัสตายนะ ชัตดาว โตโร่ตัวเดียว ไม่มีใครมารับ ตายครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ย น่าจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ ดูจากที่แกออกนะ นั่นไง ชัดเจนนะครับ เป็นดาบแดงเนาะ ตอนนี้ลุงศิลาเนี่ย รวยสุดแล้วนะครับ ของทีมผมนะ แต่อีกฝั่งเนี่ยเป็นบัตนะ โอ้ แล้วช็อตนี้ยังไงลาวิว โอ้โห แล้วลอริออนยกได้ตรงจังหวะมากนะครับ เมื่อกี้ ช็อตนี้คือ ลาวิวแตกนะ ยังไงครับ เรียบร้อยครับผม จะสังเกตนะครับว่าลุงศิลาเนี่ย เขาจะ skill สองเข้าไปก่อน แล้วก็ skill หนึ่งเนาะ พอฆ่าได้ก็ไหลต่อเรื่อยๆเลยนะครับ สมกับเป็นผู้เล่น offlane Quillen โนหนึ่งเลยนะ แล้วเหมือนว่าเลนบนจะบวกกันนะครับผม อ่า ลุงศิลาปิดหลังนะ ตอนนี้ยังไง ยีน่าตายนะ ตายไปสองนะครับผม คือเกมนี้ผมเล่นไม่ไหวนะทุกคน โดนยับมากนะครับ ทั้งยีน่าทั้งบัตเตอร์ไฟนะ ค่อนข้างที่จะเละจัดเลยนะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยลุงศิลาออกเป็นทารอนนั่นเองนะครับ ไอเทมนี่ก็แปลกไหมไม่รู้นะครับ สำหรับเมคิวเรียนไม่รู้ว่าแปลกหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ก็ได้คองสิบห้านาทีแล้วนะครับ นี่เขาก็วาร์ปกลับบ้านเนาะ ผมก็นอนตายตรงนั้นอะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูช็อตไคลแม็กนะครับ ที่ลุงศิลาเก็บ mega kill นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มี mega kill ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเขาจะเข้า fight ยังไงไหลยังไงนะ ก็คือ fight เนี้ยถ้าอีกฝั่งกันไม่ได้ยังไงก็จบนะครับ เพราะว่ามี dark นะ แล้วเวเลสเข้าไปตำแล้วนะครับ ช็อตนี้ ยังไม่มีไฟนะ แล้วเกี่ยวสวยครับ ยีน่า flick มานะ โฟกัสลุงศิลาครับ ได้ไปแล้วครับ ยีน่าตัวแรก โตโร่ โตโร่ตาย ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ โอ้โห หายสองเลย มีเกิดนะ สองตัว quad kill ไปแล้วครับ หาป้อมนะ ลอริออน เรียบร้อยครับผม mega kill นะครับ โอ้โห คือหายหมดเลยนะ เนี่ยพลิกเกมเพราะคิวเลนตัวเดียวเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย ลุงศิลาเขาล้วงพวก carry กับ mage ให้เนาะ แล้วคือทีมก็เริ่มฟื้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะแพ้นะเกมเนี้ย คือดูสกอร์ผมดิ ตายโคตรเยอะเลยนะ แล้วแน่นอนครับ ยังไงก็จบนะครับ ตานี้ค่อนข้างเป็นภาระมากเลยนะผมเนี่ย <laughs> ลันไง เออ เอาทอนไปป่านะ เจอบัตเตอร์ไฟหง่อยเลยนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของลุงศิลานะ พอคร่าวๆนะครับ ก็ยังดีเนาะที่เป็นโหมด replay นะครับ เนี่ยดูผมดิ ตายไปเก้าตัวนะ ลุงศิลา kill ไปสิบห้าตัวนะครับ ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมก็หามาให้ทุกคนดูนะ พยายามหามาให้ทุกตัวเลยนะครับ ที่ทุกคนขอมานะ แต่ก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้เนาะ อันนี้ผมก็ไปเล่นกับลุงแกเลยนะครับ แล้วก็ได้รีเพย์ออกมาให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ